บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับเงินอย่างต่อเนื่องหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะคะ วงเงินสำหรับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ ยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิม และใครยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตทั้งผู้พิการบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ฟังด่วนเลยจะต้องดำเนินการแก้ไขอย่างไร ก่อนวันที่ 18 ตุลาคม 2567 นี้ หากดำเนินการเสร็จสิ้นก็จะได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินหมื่นโอนตรงเข้าบัญชี ที่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่อยู่ในส่วนของการรอคอยเติมเงินกระตุ้นเศรษฐกิจในเฟสที่ 2 ล่าสุดนายเผ่าภูมิโรจนสกุลออกมายืนยันนะคะว่าในส่วนของการสรุปวงเงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้เป็น 10,000 บาทหรือ 5,000 บาทนั้น ต้องรอรายละเอียดและก็ความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง แต่แน่นอนค่ะมีการโปรดเกล้าพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 ออกมาแล้ว แล้วก็มีการเผยแพร่ประกาศผ่านราชกิจจานุเบกษาแล้ว เฟส 2 ไม่วาวุ่นติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ เอาละค่ะ ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนนะคะ ของวันที่ 1 ตุลาคม 2 กระเป๋ารอการโอนเงินสำหรับพี่น้องประชาชน ในกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินกระตุ้นเศรษฐกิจโดยกรมบัญชีกลางเตรียมความพร้อมโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชน ในกลุ่มนี้วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 บาท ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทนาน 3 เดือน ค่ารถโดยสารประจำทาง 750 บาท แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟด้วยค่ะและสำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับการโอนเงินกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะกับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ยังมีข่าวดีในส่วนของการเปิดลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่ กระทรวงการคลังจ่อเปิดลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ทั้งรายเก่ารายใหม่ทั้งหมด ภายในเดือนมีนาคม 2568 นี้ ใครที่รอคอยลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่อย่าพลาดสิทธิ์ค่ะ นันจะติดตามข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอน และทีนี้ค่ะในส่วนของการจ่ายเงินกลุ่มเปราะบางสิ้นสุดไปแล้ววันนี้รอบสุดท้ายนะคะ 30 กันยายน 2567 และในส่วนของใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินประมาณ 310,000 กว่ารายทั่วประเทศ รวมไปถึงคนพิการแล้วก็ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐฟังด่วนเลยค่ะ ท่านต้องดำเนินการนะคะ ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 18 ตุลาคม 2567 นั่นก็คือผู้พิการต้องมีบัญชีนะคะ แล้วก็ดำเนินการผูกบัญชีนะคะ ถ้าบัญชีไม่ถูกต้องก็ไม่สามารถโอนเงินได้ และผู้พิการท่านไหนที่บัตรหมดอายุไปดำเนินการให้เรียบร้อยต่ออายุบัตรผู้พิการให้เรียบร้อยแล้วก็ผู้พิการที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะคะ ภายในวันที่ 18 ตุลาคม 2567 ค่ะ แล้วก็ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน บัญชีไม่เคลื่อนไหว บัญชีถูกปิด บัญชีถูกอายัด บัญชีชื่อไม่ตรงกันกับทางธนาคารให้รีบดำเนินการอย่างเร่งด่วน เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ 10,000 บาทแจกเป็นเงินสด ภายในวันที่ 18 ตุลาคมนี้ต้องดำเนินการให้เรียบร้อย ท่านอยากได้รับเงินในส่วนของการโอนซ้ำรอบที่ 1 วันที่ 22 ตุลาคม 2567 นี้ค่ะคุณผู้ชม และอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่รอคอยติดตาม โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในเฟสที่ 2 ล่าสุดนายเผ่าภูมิโรจนสกุล ยืนยันเฟสที่ 2 ไปต่อแน่นอน และตอนนี้ราชกิจจานุเบกษา มีการเผยแพร่พระบรมราชโองการนะคะ โปรดเกล้าพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 ออกมาแล้ว ซึ่งหนึ่งในนั้นค่ะ มีวงเงินดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 2 ด้วย เฟสที่ 2 ไม่ว้าวุ่นแล้วนะคะคุณผู้ชมที่ 2 นะคะ สบายใจได้กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแน่นอน แต่จะได้เป็น 10,000 บาทหรือ 5,000 บาทนั้น ต้องรอติดตามค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ